กราบสวัสดีนะครับมา กินข้าวน้ำกันนะครับนะพบกับผมนะช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับในสมัยสเวนเนาะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันสถาปนาหน่วยของผมนะครับนะกองพันทหารม้าที่สิบหกนะครับเป็นวันสถาปนาหน่วยก็มีภารกิจก็ต้องไปเฮ็ดเครื่องเซ่นนะครับ ไปเฮ็ดเครื่องเซ่นเพื่อถวายเจ้าที่เจ้าทาง ก็ถือว่าเป็นบุญนะเฮ็ดได้เครื่องเฮ็ดเครื่องเซ่นถวายเจ้าที่เจ้าทางผมเฮ็ดทุกปีครับตั้งแต่มาอยู่นี่เป็นสิบกว่าปีแล้วนะ ก็ได้มีโอกาสได้เฮ็ดทุกปีก็ถือว่าเป็นบุญของเจ้าของแล้วนะ เพราะว่าเครื่องเซ่นมันบ่ได้เฮ็ดแบบธรรมดาต้มไก่วางต้มไก่ต้มต้มหมูต้มเป็ดวางซั่นมันบ่ได้ครับมันเป็นสูตรของเขามันมีไอ้นั่นของแบบของเขาอยู่เนาะต้องเฮ็ดตามแบบตามเฮ็ดบ่ถูก ย่อเฮ็ดเฮ็ดบ่ถูกข้อย่อบ่ถูกป้องมันสิเสียวใส่มือเขาว่ามันอันตรายกันในคนเฮ็ดเครื่องเซ่นครับ มื้อนี้กับข้าวบ้านเก่าล่ะ ป่นปลาทู ทอดปลาที ป่นปลาทูผักสดๆ มันก็เลยยุ่งๆแน่ด้วย เครื่องเซ่นนี่ต้องเริ่มเฮ็ดเพราะผมสิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ประมาณสี่โมงแลง สิไปเสร็จประมาณตีห้า เจ้าคิดว่าใช้เวลาขนาดใดเฮ็ดตั้งแต่สี่โมงแลงไปเสร็จตีห้า ไม่ใช่เริ่มตีสี่เสร็จตีห้านะ ตีห้าภาคใต้ ของทุกอย่างก็ต้องรังสรรค์ให้ดีเป็นของที่ดีที่นำมาถวายเพิ่นไปถวายมีพระเจ้าตากมีพระภูมิเจ้าที่มีท้าวเทพกษัตรีมีไอ้ ไอ้พระสยามเทวาธิราชสี่หาจุดที่เฮ็ดไปถวายเพิ่นไปต้องเฮ็ดดีๆด้วย อืมปลาทูไข่ อืมจับเลย อืม มีคอมเมนต์หนึ่งคนบอกว่า จ่า แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ให้เกียรติคนดูเลยเห็นว่า <laughs> เจ้าก็คิดได้เนาะ ผัดพวกประกวดนางงามนะประกวดใจได้เสื้อไหนกางเกงไหนเจ้าเบิ่งแล้วจะคือไปกดไลค์ไปคอมเมนต์เขามัก คือไปมักไปนั่นอยู่กดไลค์เขาอยู่ เขาให้เขาให้เกียรติเจ้าบ่ โอ้ ผิดหวังอีหลีปะ อันนี้ผมยังให้เกียรติอยู่เด้ตอบทุกคอมเมนต์คุยทุกคอมเมนต์ถูกไหม ยังโง่น้ำพวกเจ้าอยู่เด้ เขาเอาน้ำพวกเจ้าว่าพวกใส่สุดแต่ไหนกางเกงไหน เจ้าไปกดไลค์เขากดแชร์เขาเขาว่าน้ำเจ้าวะ อืม ผิดหวังอีหลีวะ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสอย่างหรอกผมเมาหยอกโอ้เหล่นซื่อแหละอย่าถือโทษโกรธผมนะครับ ครับ อืม ตกใจเบิดเสียงโทรศัพท์ ฝนก็ตกเบิดมือมา อืม มันเป็นปลาทูบ่มีก้าง แต่กินมายังไม่ถิ่นน้อยเลยบ่เห็นถิ่มอยู่ อืม กินแต่ลาบแต่ก้อยแล้วก็เบื่อ ต้องเปลี่ยนมากินแบบนี้ เป็นรสชาติ หัวมันทอดกับกรอบด้วยแซ่บเลย มักยังฮะ เนื้อหลายๆบ่กินเลย อืม อืม กินข้างมันให้เบิดก่อน เนื้อมันจังไว้เก็บไว้กินมื้อหลัง อืมตัวนี้ก็ไข่แล้วนะ บ้า ก้างมันเห็นปะ มีก้างนะครับบ่มีก้างนะ อย่าไปเสียผมนะว่าบ่มีปลาทูมีก้างผมเว้าเล่นซื่อ จริงถ้ามันเห็นผมก็เอาออกแหละอันไหนบ่เห็นอันไหนขี้คร้านแกะผมก็มุมขับรถแหละ อืม ครับ อืม เรียบร้อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวพบผมใหม่คลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับ